วันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2566 จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมจัดประชุมคณะกรรมการผลักดัน การดำเนินงานตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ จังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ 1/2566 ณ ห้องประชุมแควใหญ่ ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีฝ่ายเลขานุการได้รายงานความคืบหน้า การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ และสถานีตำรวจภูธรในจังหวัดกาญจนบุรี และคณะกรรมการร่วมพิจารณาโครงการ กิจกรรมที่หน่วยงานนำเสนอเพื่อพิจารณาจัดทำแผนปฏิบัติ การขับเคลื่อนระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 และแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัด พุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2570 ทั้งนี้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ได้เสนอประเด็นการดำเนินโครงการต้านและลดการทุจริตด้วยกลไกสหยุทธเฉพาะกรณีพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต เรื่องข้อตกลงระหว่างสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ในการป้องกันการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ คุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อป้องปรามมิให้เกิดการทำแล้วทิ้ง และแนวทางในการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการจนถึงปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568